รูปปก อืม
เริ่มแล้วฮะ
เดี๋ยวกันนะครับ แป๊บหนึ่ง คนยังไม่เข้ามา
โอ้โห
สองคนละ สิบแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมไผ่พงศธรครับ ตอนนี้ก็เรากำลัง เอ่อมาทำงานโปรเจกต์ใหม่ ล่าสุด
เอาแล้วใครมาข้างๆครับ
นะครับ ยินดีต้อนรับคุณอรทัยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทักทายแฟนคลับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่เอ่อ
สตูชมเชย
ใช่ชมเชยบางกรวยนนทบุรีค่ะ
วันนี้มามาพักที่นี่เหรอครับ
อ่า ถ้ามีที่พักได้ก็อยากจะพักค่ะ เพราะว่าอากาศดีมากแล้วก็สวยมากๆเลย
อากาศดีมาก สวยไหมสวยไหมครับ สวยมากสวยมาก
สวยสวยสวย
แล้วก็วันนี้โชคดีที่อากาศเย็นทั้งวัน นะครับวันนี้เรามาทำอะไรครับ
มัน
เรามาทำอะไร
มันมันลมตลอดเวลา เรามาถ่ายมิวสิกวิดีโออัลบั้มชุดพิเศษ
อ๋อ
มิตรภาพนะคะ ซึ่งก็
ครับผม
เป็นเพลงคู่เพลงแรกของวันนี้เบิกฤกษ์ของการถ่ายทำมิวสิกวิดีโออัลบั้มนี้ด้วย
บอกชื่อเพลงได้ไหม บอกชื่อเพลงได้ไหม
เฮ้ย
อีหยังครับ
เฮ้ย
เพลงหยัง
เฮ้ย
เพลงหยัง
ไก่ยังมาเพลงเฮ้ย
โอ้เพลงเฮ้ยครับ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยหนอ
เฮ้ย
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 ได้ยินไป
ว่าอยากฟังหวานๆไหมครับ
<laughs>
แต่ได้ยินแบบหวานๆก็สิดีเนาะ ว่าอยากฟังดิ
เฮ้
อุ้ยหวาน
ย จังแม่งเพิ่นปากเป็นเนาะ
แจ๋ว
<laughs>
นะครับเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้โปรเจกต์นี้นะครับถนนสายมิตรภาพเราสองคนในรูปแบบของทั้งเพลงช้า
ใช่ ค่ะ
เพลงเร็ว นะครับกำลังใจความรัก
เออ ใช่
เต็มรูปแบบ นะครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์แรกที่เป็นโปรเจกต์แรกที่ผมกับพี่ต่ายได้ร่วมงานกันทั้งอัลบั้ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับกับฝากพี่น้องเขาในกันแล้วกันเร็วๆนี้น่าจะได้ฟังและได้ชมมิวสิกวิดีโอด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วก็
แต่จริงๆเปิดกล้องมาหลายวันแล้วใช่ไหม
หมายถึง
เปิดกล้องมาหลายมือแล้ว
<laughs>
นะครับเปิดกล้องถ่ายมิวสิกวิดีโอมาหลายวันแล้วช่วงนี้ก็อย่างที่เรารู้กันก็คือนะครับการทำงานก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ยุ่งยากนิดนึง
อืม
นะครับตอนนี้มาทำงานนี้ก็มีการตรวจเช็คว่าใครอะไรยังไงบ้าง
ใช่ใช่ ค่ะ ก็ พี่ อัลบั้มนี้ได้พี่หยี
ครับเป็นผู้กำกับ
นะคะพี่หยีเหมือนเดิมเป็นผู้กำกับนะคะก็
พี่เน่ง
เออก็เก็บรายละเอียด
นะครับ
เก็บ
เอ่อ
มาแบบเขาเรียกอะไรมาก่อนที่เราจะมากันเนี่ย
มาหามาหาสถานที่
ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้เราก็ยังมีถ่ายนะครับแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะถ่าย มีเงินทั้งหมดด้วย
ชอบ
นะครับ
<laughs>
ทั้งหมดทั้งหมดมีเพลงครับ
อันนี้ อ่ากี่เพลงอ่ะ
ทั้งหมดเอ่อเพลงเดี่ยวผมมีอยู่สี่เพลง
ค่ะ
นะครับ เพลงเดี่ยวพี่ต่ายมีเพลง
ซ้ำกัน
สี่เพลงนะครับ เป็นแปดแล้วเด้นะครับ
อ่า
แล้วก็เพลงคู่อีกสี่เพลง
สี่เพลง
เป็นสิบสองผลงานเพลง
อ่า ค่ะ
นะครับสิบสองผลงานเพลงนะครับสิบสองผลงานเพลงที่มีทั้งเพลงเศร้า เพลงซึ้ง
อืม
นะครับและเพลงแบบ
ให้กำลังใจแบบม่วนซื่น
ม่วนซื่น อาทิเช่นวันนี้มีเพลงจีบกันนะครับ
หนาฮักหนาฮัก
แม่นนะครับ ยังบ่บอกว่าร้องแบบใดแต่ว่าทำนองนี่เป็นทำนองแบบสมัยใหม่
แม่นค่ะ
จังหวะแบบอบอุ่นอบอุ่นนะครับ
ค่ะ
ผู้สาวหยอกผู้บ่าว ผู้บ่าวหยอกผู้สาว
จ้า
ครับเด็กน้อยหยอกผู้เฒ่า
<laughs>
ผู้เฒ่าหยอกเด็กน้อย
เราเป็นจั่งใดพี่น้องนะคะ ช่วงหัวค่ำนี่แบบ
ครับ
ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ ส่งข่าวได้เด้
เออว่าแล้วเจ้ากินข้าวแล้วบ่
อ อ่าก็บ่ทันได้กินจริงจังแม้จะกินอีหยังกินจับกินแซ่บกินเบิดมื้อเลย
<laughs> บ่กินจริงจังครับ <laughs> หนึ่งสองเข้าฉากตำบักหุ่งก็กินตำบักหุ่ง
เขาเอาลูกชิ้นมาให้เขาก็กินอีหลีบางหันเนี่ย
ซิมบ่ครับ
ก็เขาเอามาให้กินไหมค่ะ
ซิมซิมครับสองกล่อง
ก็อย่างเขาเสียน้ำใจนะก็กิน
นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแลงๆเนาะก็ฝากกำลังใจส่งให้พี่น้องเรานี่ก็เป็นหนึ่งเพลงในอัลบั้มนะ
เนี่ย อันเนี้ยคือพี่เขาเซตแสงเซตฉากเสร็จก็จะเนี่ยจะเป็นคนแบบ
ใช่ไหมครับ
sync เพลงนี้ต่อ ซึ่งเป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกก่อน
ให้ฟังแค่ดนตรีก่อน
นะคะ <laughs>
ให้ฟังแง้มๆก็ได้ครับเอาแง้มๆแง้มๆแง้มๆแง้ม
ให้ให้ฟังแค่ดนตรีก่อน
ใช่ไหมครับ
ได้ยินบ่ <laughs>
แง้มๆได้ไหมครับเพลงนี้ชื่อเพลง
มีกล้องหน้าให้อ่านคอมเมนต์ไหมคะ
มีครับ
กลับกลับเลยค่ะ
one two three
มา แล้วอ่ะอ่ะถือให้
สวัสดีครับ
เจ้าอ่านเดี๋ยวเด้อ
วันนี้ผมถือให้ก็ได้ครับ
อ่ะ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 บอบอบอเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
ผมถือให้นะครับโอเค อ่าอ่าโอ้สายตา
อุ้ยหน้าไก่แห้ง
สายตาบ่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยว
จะแม่นหวานเขินแง
เออโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ หลังจากที่เรา
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ
เราได้ดูละครแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเป็นมาผากตองละคร
อ่ะเห็นเห็นหน้าแบบไก่มาก
นะครับ ก็จะเป็นมิวสิกวิดีโอ
ๆ เลย
บ่ได้
<laughs>
บ่ได้เล่นแค่เพลงนี้เพลงเดียวเลยครับเล่นอยู่หลายเพลง
ชิมทุก อืม
นะครับเขินว่าซั่นเพิ่นว่า
เขิ น <laughs>
นะครับ จักภาษาอังกฤษเพิ่นอ่านว่าหยังเด้อโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
มวนค่ะ น่ารักไปมากแล
คุณออ้มสินนะครับ
ว
คุณตั๊กกี้
น่ารัก
ทักทายนะครับ คุณ
สิริลักษณ์
ศิริลักษณ์นะครับคุณกัญญาอุตตะ
กัญญา อุตตะ ส่งกำลังใจค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ บางแสงอะค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับ
อ่า ขอบคุณนะคะ ยิ่งหน้ามืดอยู่ <laughs> แค่
ได้หยังกินแลงครับ
แค่ดนตรีก็พอแล้วเพิ่นว่า สวัสดีครับพี่ต่ายคุณไผ่อุ้ยพี่ต่ายคุณไผ่นะ
<chuckles> สวัสดีครับ แม่นครับ เขา เอ่อ เขาเรียกถูกต้องแล้วเดะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณไผ่
อ๋อ
น่ารักแจ๋วค่ะ
แจ๋วครับ แจ๋ว
วันนี้คุ้ม
อันนี้คุ้มเพิ่นว่า
เออ
ได้หยังกินแลงครับ ส่งข่าวบอกกันแหน่เด้อ ยิ้มหน่อยค่ะจะแคป
ยิ้มหน่อยค่ะจะแค
หนึ่งสอง
ป
สาม
เดี๋ยวนะ
ครับ
หนึ่ง
ฮะ
สอง สาม สี่ ห้า
โอ๊ย พอแล้วข้อยเจ็บ
เขาเจ้าแคปเขาเจ้าแคป
ข้อยเจ็บเหงือก <chuckles> พอครับ
เขาเจ้าแคปอยู่ทางพุ่น <laughs>
เบิดมื้อครับแต่เช้า
แจ๋ว
เบิดแรง
เออ ตาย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  <laughs>
หนีเวรบ่ายมาค่ะ
นี่
โอ๊ย โอ้ คือเพิ่นขึ้นเวรบ่ครับ
หัวหน้าสิด่าบ่ล่ะ
<chuckles>
หนีเว้นบายมาเนี่ย
คิดถึงทุกคนเลยค่ะ เพิ่นว่า ขอบคุณนะครับ
ติ๊กตอกน่ารักมากเลยค่ะพี่ไผ่
อ๋อ ผมบ่เคยเฮ็ดเดะ เป็นเทื่อแรกเดะนะครับ
<laughs>
บ่เคยเฮ็ดอีหลีอีหลีครับ TikTok นี่
อ่าเขาเจ้าเล่นหลายเด้
แม่นบ่ครับ
เออ
ผมบ่เคย ผมบ่เคยเฮ็ดอีหลี ผมเป็นคนที่บ่เก่ง social เลย
แน่เห็นบ่ <laughs> ไผ่บอกว่าบ่เคยเล่นเลยเพิ่งเริ่ม
ผมได้อย่างเดียวเลยแจ๋ว
<laughs> หวาน อะไรหวานคะ
พี่ต่ายต้องอยู่ต่อนะครับ ผมต้องกลับก่อน
อ้าว
ครับ แล้วไปเจอกันพรุ่งนี้ครับ เป็นกำลังใจให้บนรถตู้นะครับ
ยังไงล่ะ
ร้อนบ่คะว่าซั้นเพิ่นว่า
ไม่ร้อนก็ตอนกลางวันร้อนอยู่นิดนึง
ร้อนบ่พี่ พยาบาลหนีเวรบ่ายมาเบิ่ง
นี่เว้นบายมาเบิง
เวรบ่ายนี่เวรแลงแล้วเดะนี่
<laughs> เว้นบาย
แม่นเป็นกำลังใจให้ เอ่อ ทีมแพทย์พยาบาลเนาะนะครับ ทุกหม้องทุกบ่อนเด้อนะครับ
แมน
กี่คนแล้วครับ
อ่า
แปดร้อยสอง คน
แมน
สวัสดีคุณสายชนด้วยนะครับ เอาผมถือให้ครับ
เอาสลับสลับ
เบิ่งลักษณะไอ้คือสิลักษณะปวดแขนแล้วนะครับ
หันไปทางพุ่นก็ได้ แสงอยู่ทางพุ่น
ครับผม
เออ
โอ้แจ๋ว
กะแสกระแสงกระบังหน้าเจ้าของเดี๋ยวบัดเนี่ย
ป๊าด หน้าข้อยคือใหญ่แท้บัดนี้ เอ้า
มารับ มารับศพด้วยค่ะ <laughs> คือแบบตายตายตายนะแม่
เพิ่นหิวข้าวเดะนี่เนาะ
ใครอ่ะ
<chuckles>
น่ารักมากเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่าย พี่ไผ่
คือไม่มีคำอื่นทักทายกันเลยเหรอคะทุกคน ขอขอออกซิเจน
อากาศอากาศกำลังดี
<laughs> เขาบอกขอออกซิเจนแน่เจ้าไปเฮ็ดอีหยังให้เขาทนทนทุกข์ทรมานนี่ฮะ เขาต้องขอถังออกซิเจนเจ้าเนี่ย
แจ๋วครับ แจ๋ว
เออ จินที่สุด
ขอบคุณครับ
เอาเอาผู้ใดอยู่ใกล้เอาเอาถังออกซิเจนไปส่งเราแน่เด้อนั่นเด้ออิหยังนี่นะนะนางกวาง
ฝน ฝนแก้ว นางกวางจันทร์ก็เวียนบ่ายแล้วนะ
<laughs> เอ้า พยาบาลหลายหลายตัวเนี่ย
พี่ต่ายพอสิเผยๆได้บ่เพลงสามีชื่อเพลงหยังแหน่ เอาแบบ เอาเอาสักสองเพลงอะ
อ่า
สองเพลง
ปานได้เฮียมาเนาะ
ปานได้เหี่ยมาเนาะ
โดยโดยอ่าแล้วก็
อ่าแปลเป็นไทยได้ไหมครับ แปลเป็นไทย แปลว่า
มันเหมือนเหมือนแบบความรักอะแบบมันได้มาแบบคือจั่งเก็บเอาอยู่หน้าเซเว่นจั่งซี้เออ
เหมือนเก็บได้ โบ๊ย ผมเป็นซับภาษาไทยนะครับ
เป็น <laughs> โอ้ถนัดภาษาไทยมากเลยเหรอ
ครับผมเอ่อเออ
ค่ะ
<laughs> ผู้ใดหยิกขาข่อยอีกเพลงหนึ่งเหรอครับ
อ่า อีกเพลงหนึ่งบอกอ่ากลับมาเพื่อถิ่มกัน
ครับ กลับมาเพื่อทีมกัน แต่ผมได้ยินเพลงเพลงหนึ่งที่ผมชื่นชอบ
อืม
รู้สึกว่าชื่นชอบชื่อเพลงเพลงนี้มาก มันจะเป็นเพลงที่เราต้องเล่นมิวสิกวิดีโอร่วมกันอีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงช้าชื่อเพลงอะไรครับ
อืม ใช่ใช่ใช่เท่าที่ฟ้าให้บอ
สุดยอด
เออ
อ่าชื่อเพลงอะไรนะครับ
เท่าที่ฟ้าให้ค่ะ
เท่าที่ฟ้าให้ อ่า
เออ
นะครับอันนี้ sample sample เลยนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบสองผลงานเพลง
ใช่
นะครับ
อืม
ผมเพลงสาสีพี่ตายสี่เพลงเลยครับเป็นเพลงคู่อีกสี่เพลงนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่พวกเราสองคนก็ตั้งใจนะครับ แล้วก็รวมไปถึงบริษัททีมงานทุกคนก็ตั้งใจอยากเป็นของขวัญพิเศษพิเศษให้กับอ่าพี่น้องแฟนเพลง
อืม
ซึ่งหลายคนก็สิเห็นเขาร้องเพลงอาจจะมีการร้องเพลงคู่กันบ้างเล่นละครคู่กัน แต่บ่เคยเห็นการเล่นมิวสิกวิดีโอแบบนี้มาก่อน
แมน
นะ
อ่าถือมันมีบ้างอ่ะหมายถึงว่าอัลบั้มที่ผ่านๆมามีบ้างแต่ว่ามันบ่ได้แบบจริงจังขนาดนี้ที่แบบส่วนมากส่วนหลายเราสิไปไปอยู่อ้อมแอ้มก้อมแก้มอยู่กับคนอื่นแบบหรือร่วมกันหลายๆคนแม่นบ่แต่ว่าแบบเทื่อแรกที่แบบว่าได้เฮ็ดอัลบั้มคู่กันแบบ
ครับ แม่นนะ ครับ ครับ
จริงๆจังๆที่ทุกคนแบบว่าอยากให้มีเกิดขึ้นซึ่งก็มีแล้ว
เดี๋ยวผมผมผมขออนุญาตครับ ฝากตากล้อง
ค่ะ
ตากล้องครับ ผมฝากโทรศัพท์หน่อยครับ
<laughs>
เอ่อ ผมปวดแขนครับ กลับก็ได้นะครับ
อ่าอ่าอ่าบังค่ะบังไฟค่ะ
ต้องถอยไปอีกไหมครับ
<laughs>
อ่าโอเค
ผู้จัดการคุณไผ่คะบังไฟค่ะ
<laughs> ผู้จัดการช่างแต่งนะฮะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ครับขอบคุณมาก ๆ ที่สุดนะครับ
ฮะอ๋อเออเออเออสูงขึ้นแล้วค่ะสูงแล้วสูงแล้วสูงกันไปค่ะ
อ๋อ อ๋อเห็นแต่ตานะ
อ๋อเห็นเห็นเพดานค่ะเห็นเพดานค่ะ <laughs> เห็นฟ้าแล้วค่ะเมื่อกี้นั่งลงไหมคะตากล้องนั่งลงก็ได้ค่ะ
ครับผมตากล้องปวดขาครับขาสั่นเบิด
เออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวนี่จะกลับไปพักก่อนนะคะนายก็ต้องแบบว่าอยู่อยู่สิ่งเพลงเดียวเพลงแรกก่อน
ครับ นะครับ
นะคะซึ่งก็เนี่ยแหละใกล้ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่พี่พี่เขาตามนะคะ
ลอยกลับก่อนครับลอยกลับก่อน
ติดตาม ข้อมูลทางไลน์ว่าจะไลฟ์วันไหน
อะไรนะครับ
ค่ะ
ติดตามข้อมูลทางไลน์กลุ่มว่าจะไลฟ์วันไหน
ใช่ก็วันนี้ต้องขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาชมที่แฟนแฟนเพจมิตรภาพ
เป็นกำลังใจครับ ครับ
ขอบคุณที่แฟนเพจมิตรภาพของเราก็เป็นการรวมกันของทุกคนนะคะที่จะได้เข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวอัลบั้มนี้โดยเฉพาะตั้งแต่แบบขั้นตอนแรกเลยจนแบบเนี่ยค่ะจนถึงการทำงานแล้วก็จนจะถึงวันที่เราจะปล่อยเพลงให้กับทุกคนได้ฟังทุกคนจะได้เห็นความเคลื่อนไหวอย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็นอกจากแฟนเพจมิตรภาพทุกคนจะได้เห็นในไลน์ไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มที่เป็นไลน์กลุ่มของมิตรภาพโดยตรง
ข่อย ข่อยกำลังฟังเสียง
ไม่เป็นไรค่ะ ก็เล่าให้ทางนี้ฟัง
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเจอกันสองช่องทางนะคะสำหรับอัลบั้มมิตรภาพก็คือแฟนเพจมิตรภาพและไลน์กลุ่มมิตรภาพ
ครับ
นะคะ มีทั้งหมดสี่กลุ่มด้วยกัน วันนี้เรายังไม่ได้ไลฟ์ในไลน์กลุ่มเดี๋ยววันหลังค่ะ อาจจะเป็นมืออื่นมือฮื้อมือตึง
มื่นมื่นมื่น มื่นครับ
มืออื่นมือฮื้อมือตึงมือแตะ
พรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เราจะไลฟ์ทางไหน เราจะไลฟ์ทาง
อาจจะเป็น
ไลน์กลุ่มไหม
ก็ยังไม่รู้ค่ะยัง
ไลน์กลุ่ม คอย
อ่า
ไม่รู้ให้ติดตามให้
ติดตาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
ติดตาม
เอาเอาเอาแบบแง้มแง้มอาจจะเป็นไลน์กลุ่ม
อาจจะเป็นไลน์กลุ่ม
ครับ
หรือว่า
ก็ได้
หรือว่าแฟนเพจ
หรือว่าแฟนเพจเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
เราจะเป็นแฟนเพจก็ได้ครับ
วันนี้เรามา
ครับ
แง้มแง้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ทุกคนดูเด้อ
บ๊ายบายครับ
ค่ะ
โชคดีนะครับฝันดีครับ ผมผมสีเมื่อนี้จากแล้วกัน
อ่า <laughs>
ให้ปล่อยเราสู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ โอ้ย
<laughs>
สร้างเออสร้างเลยแบบว่าหนีเมื่อนี้จากกันก่อน
กลับก่อนครับกลับก่อนครับผม
ไม่ได้นะ จริง ๆ ตามหลักแล้วว่า อ่า หมายถึงแบบว่าถ่ายเพลงคู่ เพลงเดี่ยวมันก็ต้องมีคนละเพลงไหม
เอ่อทุกวันนี้เขาบอกว่าผู้หญิงเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ ผมผมต้องกลับก่อนต้องปล่อยผู้หญิงเขาสู้ต่อ
เขาใครบอกเขาบอกใครอะบอก
เมื่อคืนผมฝัน ผมฝันเขาเขาบอกแบบนี้เลยนะเขาบอกวันนี้ไปถึงก็ถ่ายเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยว ก็ยังไงก็กลับบ้านก่อนเป็นใจให้พี่ต่าย
มันก็เป็นแค่ความฝันไง
แต่มันเป็นความจริงไปแล้วนะครับอันนี้นะครับ
อ่า ก็ก็สรุปเองอะเนาะ
ไม่เพราะว่าวันนี้ทำไมต้องให้พี่ต่ายซิงค์ต่อ เพราะว่าหนึ่งอากาศดีสองนะครับเอ่อวิวสวยและที่สำคัญนะครับวิวสวยๆแบบนี้ต้องต้องคู่กับคนสวย
อืม อืมจะช
มันยังจะถูกต้อง
จะชนะให้ได้อะเนาะ จะกลับอะ
แม่นครับบรรยากาศดีบ่อยากให้เพิ่นไปลำบากแบบมื้ออื่นเป็นทายแบบมันร้อนไงมันอยู่กลางแจ้งมันมันร้อน ไม่อยากให้ผู้หญิงไปต่อสู้กับแดดเดี๋ยวมันจะเป็นฝ้า
เฮ้ย
ครับ
โปรท่านแล้ว
เป็นห่วงนี่ครับนี่พ่อเป็นห่วง
อ่า ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ซิงก่อนก็
ครับ ครับ
ก็ทำงานก็เสร็จก่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
บ่หมายความว่าซิ่งมื้ออื่นเพลงหนึ่งแล้วก็มื้อต่อไปผมก็ซิ่งจบเลยเด้
ขอบคุณมากๆนะคะ บุยบุย
<laughs> เอ้า
เหมาเลยบ่โอ้
ผม
ย
ทำตำตำแหน่งคือ
เอาเมื่อกี้เหมือนจะไม่เอาเปรียบกันเลย แต่ว่าพูดเมื่อกี้นี่คือแบบว่า
ผมเป็น produce นะ
<laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบายครับ
เจอกันมื้ออื่นค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โอ้ยปวด